ในโลกนี้นะครับแสงแดดที่มันส่องมาเนี่ยก็จะมีทั้งหมดเนี่ย สาม ยู วี ที่ลงมา ยู วี ซี ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี ตัวนี้ลงมาไม่ถึงเรานะครับเพราะว่าชั้นบรรยากาศของโลกสกัดไว้ มันก็ลงมาไม่ถึงแต่ไอ้ที่ลงมาถึงก็คือ ยู วี เอ กับ ยู วี บี ยู วี เอ เนี่ยถ้ามันโดนผิวเราแล้วเนี่ยมันลงไปถึงชั้นหนังแท้นะครับ คือชั้น dermis ชั้นหนังแท้นั่นแหละไปทำลายฝ้าลึก นะครับ ยู วี บี ก็คือชั้นหนังกำพร้าแล้วก็จะกลายเป็นฝ้าตื้นฝ้าแดดที่เราเรียกฝ้าแดดฝ้าตื้นตรงนี้รักษาได้รักษางา จางเร็วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอตัว ยู วี เอ ทำลายแล้วเนี่ยตัวนี้จะยากนิดหนึ่งฉะนั้น สารกันแดดครีมกันแดดต้องมี ที่ป้องกันสองตัวนะครับที่มีคำว่า เอส พี เอฟ นะครับ เอส พี เอฟ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเวลากี่เท่ากี่เท่าที่เราออกแดดแล้วมันจะต่อสู้แดดได้กี่เท่าของเวลาปกตินะครับก็คือ เอส พี เอฟ เนี่ยจะช่วยเรื่องอะไรจะช่วย ยู วี บี ตัวนี้ เอส พี เอฟ คือจะปกป้องผิวชั้นนอกเรา นะครับมันจะสะท้อนแสงไอ้ ยู วี บี ออกไปทีนี้อีกตัวหนึ่งที่จะป้องกัน ยู วี เอ ก็คือ พี เอ บวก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  อ่าทีนี้เราสังเกตเนาะเวลาเราไปซื้อครีมกันแดดมันจะต้องมี เอส พี เอฟ กับ พี เอ บวกบวกบวกเพราะว่าเราจะต้องป้องกัน สองรังสีตัวนี้นะครับ ยู วี เอ ยู วี บี นะ ยู วี